แปลย้ายตรงฉันใดก่อนเออแล้วก็แปลมันก็โยกมาข้างหน้ามากรรมมาอันว่ากรรม อ่ะดูดีๆนะ เทวทัตตัสสะอปิแม้ของพระเทวทัต แล้วก็เอามาปากตังเป็นกรรมปรากฏแล้ว ก็อ่านมานาลาคิริหัตถิโน เทวทัตเตนะหรือเทวทัตเตนะนาลาคิริหัตถิโน วิสัชชิ วิสัตถิตตา ตรงนี้เป็นเหตุกรรมวาจกเพราะความที่แห่งช้างชื่อว่านาราคิรี อันพระเทวทัต ให้ปล่อยแล้วหรือทรงปล่อยแล้ว อโหสิได้เป็นแล้วยะถา ฉันใด เสร็จแล้ว เราไปแปลไปแปลประโยคตะบ้างฉันนั้นนะ เออกรรมบางอันว่ากรรมเทวทัตตัสสะอปิแม้ของพระเทวทัตปากตังเป็นกรรมปรากฏแล้วมาลงตักตะแปลเป็นตะตะแปลว่าปรากฏแล้ว เออ ลันเนี่ยเทวทัตเตนะลันเย มาราปิ ตัตตาเพราะความที่แห่งพระราชาอันพระเทวทัตให้ปองพระชนแล้วหรือให้สวรรคตแล้วแต่นะ อ่า อโหสิได้เป็นแล้ว นะหาไม่ได้เอวนั่นเทียว ตถา ฉันนั้น กรรมังอันว่ากรรมเทวทัตตัสสะ ของพระเทวทัตปากตังเป็นกรรมปรากฏแล้ว เทวทัตเตนะวัตกานังปโยธิตัตตา เพราะความที่แห่งนายขมังตนูทั้งหลายอันพระเทวทัตประกอบแล้ว นะอโหสิได้เป็นแล้วนะ หาไม่ได้ ตถา ฉะนั้น กรรมังอันว่ากรรมเทวทัตตัสสะของพระเทวทัต ปากตังเป็นกรรมปรากฏแล้ว เทวทัตเตนะศิลายะปวิทัตตาเพราะความที่แห่งศิลาอันพระเทวทัตกลิ้งแล้ว อโหสิได้เป็นแล้วนะหาไม่ได้ตถา ฉะนั้นแค่นั้นเองไม่ได้ยากอย่างเราคิด เราไปตกใจกันเอง ก็แปลแยกจับคู่ถูกนั่นแหละมันก็ไปได้แล้วการเรียนบาลีเราไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดหรอกนะ อ่าเดี๋ยวหนูไป
ก็ ตถาในกาลนั้น มหาชโนอัน